อืม
นั่นไปแล้ว
ว้าวหอย
ได้หลายเติบ
เกือบหัวใจเฮาเป็นวิน
นี่หอย หอยของแท้
ไปสอนน้องต่างน้องยางมากนี่ก็รักหนึ่งนะ อ๋อนี่ทุกคนเต็มสวิงทุกคนเลยผุดหมอกนักเลย สี่เทือเนาะสอนเนาะเขามาถอกใส่สี่เทือ นี่ นี่ได้นี่นกกระจอกเทพทุกคนเลย เทพเป็นเทพไปดิ โอ้ยามมันสิไข่ออกนะยาม <laughs> เออเจอปีกทุกคนเออ ไปทุกคนไปน้องใหม่น้องหนีครับ งัว สบายดีกาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองไปมันสกุสกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทิง Channel นะทุกคนเนาะ วันนี้จะไปสอนอีหวกเนาะเออผมแม่นสอนห้อยทุกคน บอกผิดเมื่อกี้นี่ นี่ก็เป็นบริษัทเนาะ บริษัทของเขาเลี้ยงงัวก็ปลากระเพาะน้ำ มาบั่นพัวของเอ๋ยเนาะบั่นสามี <laughs> เอองัวนี่ ถากหลายหลายทุกคนเลยโอ้ ไป น้องก็อยู่เบื้องนั้นเนาะ มีฝนตกเมื่อเสาร์ทุกคนเอ้ย ว่าจะไปฉีดยาแล้วไม่ได้ไปซ้ำ คนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ตอนนี้สมองขึ้นแปดร้อยเด้อทุกคน
ไม่อินหยังใส่กระสวง ไม่ไปใส่กระสวง
นี่สิ
เราไปสอนก็ให้เขาสอนเขาพูดภาษา
ให้พิงสอนฮะ
เออนะ เก็ดไปแล้ว
เห็นว่าพี่ไอ้
งามเลิกลูกพวกไป
ไม่เฉย
ให้พิงสอน
ตำไปคือ
บรรยากาศ
ย้ำเนี่ย ย้ำ
คือจะมีปลาคอลายเนี่ยเป็น
ย้ำ เอานี่
จับย้ำ
หนาว
ถ้าบอกมันอยากโลก นี่ก็บ่าวโสดเนาะ บ่าวโสดเปรม
เพื่อสิย่อได้เว้ยนักขนาด
บรรยากาศ โอ้ง่วงลงกินน้ำทุกคนเออกินหญ้า ย่างเปรม
ตัวใหญ่ขนาด
โอ้ โอ้งัวบิ ไงขนาดทุกคนเลย ซ้ำซองตัวงัวนั่น โอ้ <laughs> บุบิช นี่มันงัวหรือกระทิงครับเนี่ย <laughs> ขี่ ตัวผูเนาะตอนนั้นเนาะ ตัวผูที่จอยคนเลย
ตกเบ็ดกัน สลีปเหรอเนี่ย
อ๋อทุกคนปีกเลย
เพื่อสิดึงออกได้เดี๋ยวปีกเคยกัดให้
อาย้ำเคียว
แต่มันก่อค้าเขาพอดีออก
มานได้ทุกคนเลยนี่พวกยังบ่ออกซ้ำ
ว้าย
<laughs> ยังบ่ออกซ้ำนี่
โอ้ยเสีย
ปีใส่ข้อออกมาได้เด้อ
ยัง
ฮะ
วิ่งหาทิ้งเอาจริงเนี่ย
อืม กูเคยได้นะ
ขามัน
ปีคนปีกเอ้ย
ปีกล้วยนี่นี่
ไงขนาด อืม
อย่าเหี้ย
อืมนี่มันมาคานี่
จิการเลยนะ
โอ้ยมันกินงัวนี่
เออมันกินงูอ่ะนะมันไม่ไหม้นะมันกินไม่ไหม้
มันกินงัวอิ่มนี่
ใส่บนดีการ
เขากินปิ่ง
ยิงยาวเลยพี่
นั่งไอ้เมียเอาสิ
นี่โคตรนี่ทายย้ำ
เจ็บกูต่อมันเจ็บในเมีย
เบิ่ง
ตกไงแม่ เออ เองก็เลยไปไปไม่ทัน
เฮ้ยเจอปีกทุกคนเอ้ย ไงขนาดเบิ่งสิ โตซัมปะดุกโห
กินเฮา
สงสัยมันกินงูอ่ะนะมันลงไปนะ
ขามโหลดขายแห้ง
จะให้สิกล้าลงมานี่ เป็นไงเบิ่งเบิ่งดูบ่ฟิงนี่
ไอ้พี่ใหญ่จะยาไม่ทัน
<laughs>
เมื่อบาดยาว โอ้ ว้ายเน่าบูฮูขึ้นเลย
ไปทุกคนไปน้องใหม่น้องหนีเฮา ไปได้เติบบ้าง ทีนี้มันมีปีงเนาะเลยบอก ปานใดครับ สถานการณ์มันเบียดข้าไปอะนะ ยามคืนมึงยามเอ้ย <laughs> ยางอยู่เทิงกับพระยางอยู่ลุงกับปิง ยางตำกลางกับปิง
แล้วเราเพื่อนเอา
โอ้พวกน้ำหมดยังดิ มาถึงเมื่อเขาเป็นความฟันมายามตะแหลงครับเบิ้งโลก เงกเงกเงกแล้วหาห่อ น้ำเด้อน้ำเด้อ
อุ้ย
เกิกบ่ใส่โอ้
น้ำเพลง
ไปไปพอกันน้องใหม่เลยทุกคนเลย โอ้โหนกกระจอกเทพทุกคนเลย เทพเป็นเทพไปดิ โอ้ยามมันสิไข่ออกนะยาม
มันบ่หาย
นกกระจอกเทพ ว้าว
ความความความยาม
ขามหวยขามห้อง ไปสอนน้องต่างน้อยยางมากนี่ก็รักหนึ่งนะ หวยห้อง อยู่หลุมนึงก็เป็นพระลานหินนะทุกคนเนาะ มีรถโฟวินไปได้แล้วไง นะ น้องใหม่เนาะวันนี้ ตอนตามยามันเหาะฮะ พอจะลง เออพอจะมีอ่ะนะ เดือเพื่ออะไรซ้ำนี่เนี่ย ใหญ่ร้ายกับบ่แสบมันแข็ง
ก็แต่บ่มี ก็แต่บ่มีความแข็ง
เนี่ย หืม
โอ้ยเกือบเนี่ย
โอ้ยคุณแม่
เกือบยางปลาทุกคน
ใช้เอาที่หันทอน
นี่จะว่างแน่คุณจับเอาไร
เอาไหม
นี่บ่มีกระสอบ
ใส่ในกระสอบตัวนี้เลยก็เอาตัวนี้ห่อยใส่ ยามาหาจับอันนี้ให้พิงนี่นะ
จับไฟ
ไปเอาสอนปลากันเนาะ น้องนี่ลายแห้งทุกคนเลยหอย นี่เฮามาถ่ายอันนั้นบอกทุกคนซื่อๆกันเนาะ เฮาสิบ่ได้ถ่ายหยังหลายดอก พอเฮาสิเอาหอยก่อนหั้นนะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งตอนเฮาสิเมื่อเนาะว่าสิได้หลายปานใด พอเฮาถ่ายมานี่ก็หลายนาทีแล้ว ถ่ายเฮาสิเอาซ้ำอ้อมพุ่นน่ะกลับมานี่ แล้วก็สิมาสรุปทุกคนเบิ่งมื้อนี้หลายแน่นอน พออยู่เขตเฮามันหายากกันนะหอยเด้ตัวเฮาได้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่สองโมงปลายเนาะ ตอนเพศ อ่ะจะหน่อยถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะ อ๋อนี่ทุกคนเต็มสวิงทุกคนเลยขุดหมักหนักๆเลย สี่เทือเนาะสอนเนาะเฮามาถอกใส่สี่เทือ นี่ นี่ได้นี่ของพี่เอ๋ยเนาะ หลายเต๋อทุกหน่อย หอยเนาะเมื่อเนาะ จะหน่อยนี่ยังสิกลับอีกหอบหนึง สิเมื่อเลย จะน้อยมาลุ้นกันว่าสิได้หลายหรือบ่หลายบ่เมื่อนี่ สิเฮ็ด อี พี ต่างเนาะสิเฮ็ดตำ ตำสมมัน ตำบักคักแล้วก็สิถอกน้ำแจ่วใส่อู้ แล้วก็สิเฮ็ดอันเอียงวะ เอาผักนางเลิศหั่น ห่อมันแล้วก็สิจ้ำแจ่วสมๆเนาะ หอยพี่ ปัจจุบันเฮามันหายากเนาะมันบ่คือกับทางทงมันขึ้นไปกินข้าวหลายคือเห็นบ่าวน้อยถ่าย ไปเดี๋ยวเฮาลงไปสอนอีกหอบหนึง นักขนาดทุกคนเลยอู้
อัดเลยอัดแล้วบ่
อะไรอะไร
อ่ะพี่น้องกลับมาเนาะวันนี้เนาะ หอยหลายเติบวิ่งขึ้นเลย ข้ามไปแล้ว
ว้าวหอย
ได้หลายเติบ
เกือบหัวใจเฮาเป็นวิน
นี่หอย หอยของแท้
เปียก
กูเพื่อคนละหน่อยคนละหน่อย
โทรศัพท์ หอยเปียกแล้วไปโทรศัพท์ หอใส่โทรศัพท์กูค่ะเออหอใส่ใส่เสือกู
อ่ะย้ำมึง อยู่เทิงอยู่เทิงนี่เออ ถ่ายให้เขาเบิ่ง
เอาใส่ในเสือ
ไอ้ยังนี่ละเอาตัวธรรมดาเด้อตัวกลางเด้อ
เออ
เดี๋ยวบ่
เลย
เออตัวนี้แคป ถ่ายเลย
นี่นี่นี่นะ ตัว ยังเยอะ
โอ้มันแตกเบิด นี่เราไปดอกเนาะเราก็ได้ไล่เติบพี่ กลัวเสียมากนี่สามชั่วเออห้าชั่วโมง นี่เขามาเปรมโอ้ มาเปรมได้ครึ่งครึ่งกระสอบเว้ย
อ้าวอ้าวใช่ กลายแล้วเบิ่ง โอ้สมนักก็ซับสกินเลยเด้
ตัวนะบักกินยากกินเดียว เอาเด้ให้คนละโต๊ะเอา เอานี่
ไป
เอานี่ โอ้โหส้นเสี้ยวดีบ่เนี่ย
ชิแบกก็ได้ เอาเด้เบาๆนี่
เอาดี
อายามใครก็ไปก่อนนึง ใส่เสือ
ตัวน้อยนะตัวน้อยนะ
พ่อกระสอบ
เอาเด้กูน้ำท่วม
แหลกกันกระสอบ
เสียในตัวหนึ่งให้บอกคนละโต๊ะงานสี่คน
หาหอยเกียนเรา
ไปทุกคน
เดียวเดียว
ใส่กระคองนะแม่ติ
อันนี้ก็สครับเนาะ อันนี้สครับเนาะมันนี้เนาะ เดี๋ยวห้อยไล่เติบ
ใส่กระสุทองบ่ซุกคะแนนเป็นไข่
มันยังบ่ทันได้สมตัวนะ
เรื่องจะถือกระคองนี่กับสบิงขอสิแบก
โอ้บาดหมดกู
หรือว่าจะสิแบกมันบ่
อ่าคือของ
ฝากกดไลค์กดแชร์ย้ำ
ข้างล่างนี่ตะเกียบ
ถ้าอยู่นี่ก่อนไม่ต้องย่างดอก โอ้ยเมื่อยดีทุกคนเลย ทายคนข้างหลังเลย
เมื่อยเนาะ
หน้าแข้งทุกคนเลยนี่ประมาณอยู่สิบปลายโล แบกมาประมาณอยู่สองกิโล สองกิโลเมตร สองหลักทางล่างเขาเออ โอ้ยหอดรถเลยทุกคนเลย หนักหนักหนักอ๋อ อ่า ไปเด้อมันแอบ มันก็สอบปุ้ยบ่นี่ทิ้ง
โอ้ย
หยอด
สิบปลายลูกเนาะ
หอยล้วน
นี่กลางหัวเลย
ไปทายอยู่นี่แหละนะ พอนัดวันนี้จี
ๆจะบล้างไปเลย
ได้ ว่าแค่ติ
เฮ้ยพี่หายกกมา
รู้เลยเราไล่ขนาดกินมา
มันกิน
เบิ่งแขนเอาก่อนเนาะ บาดมันเนาะเสียบ เสียบ
มีเจียว
ใช่
รัก
โอ้มาเก็บบักเหมาเนาะทุกคนเนาะ หลังจากเรา เก็บเออเรามาแต่สอนแล้ว เอา หอยไว้แล้วจีมาเก็บบักเหมาต่อ
อู้ น้องงานเนาะ นี่แล้ว
โอ้หลายขนาด เสียมากินสมเนาะทุกคนเนาะ แบตก็ยังเหลือแต่หาเปอร์เซ็นต์ทุกคนเลย บางทีก็บ่ได้ปิดคลิปมันสิปิดเองมา พูดเด้มามันพูดร้ายขนาดพูด
ไปตู้
พูดหมังแดง หมักเมาเนาะทุกคนเนาะเต็มเก็บมาในเบื้องงานหนึ่งนี่หน่อยฮะ
อู้สิโซ่
เก็บมา สิทายนี่ บ่ขึ้นดอกยานจะได้ตกฮะ บ่ขึ้นดอก
งวดไปเด้อ เต็มเสือ อักมาสองงาน
มาหลายทุกคนเลยสอนห้อยประมาณอยู่สามชั่วโมงบ่ได้ไทยให้ทุกคนเบิ่งหลายนะตอนเราสอน ว่ามันเสียเวลานะเฮามาไกลเติบ
ให้ลายเหรอ
ว่าให้เบิ่งยามเคยกินบ่ยามหมักเมา
บัว
มึงว่าสิสมหรือสิหวาน
ร้านนี่
<laughs> สม สุกคักนะ นี่ทุกคน
ครับ
ที่ขายกันกับหมักสวิงเนาะทุกคนเนาะ หมักสวิงโตเฮา สอน <laughs> เมื่อไหร่รถข้าไปจัก นักเติบทุกคนเลย มันสมเนาะ
กันดำนี่ยังนะ อย่างสั้นมาเชื่อ
ใครเคยกินนะเนี่ย
เออน่าเก็บเด้ กัดคนกูอีก
โอ้เลยซุกสีน่องเลย
หมดหลายขนาด
โอ้ยฉันกัดก้นน้ำเลยฉัน ไป คือได้บ่
อืม
แบกเบิดนั่นน่ะที่มัน
งานเลย
อย่ามึงแบกเบิดกูอ่านขึ้นสิมา ซื้อตัวนี้ให้มัน
มาซื้อตัวหน่อยละ
มาคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวทิง Channel เลยเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าว่าเสียยังต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ มันนี่กะเพิ่งยังหลายเนาะมาหากิน มาสอน มาสอนหอยหอยปากกว้าง เอามาไกลเติบได้นี่ เลยบ่ได้ถ่ายยังหลายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อ่ะบ๊ายบายเด้อทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้า